สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านนะครับ เมื่อคืนเนี่ยผมนอนไม่หลับนะครับ ถ่าย Shopee ไปถ่าย Shopee มาก็เลยกดสั่งโช้คมาคู่หนึ่งนะครับ ใส่กับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ได้นะครับรุ่นนี้แล้วก็น่าจะพวก Wave ร้อยอะไรน่าจะใส่ได้อยู่นะ โดยราคาที่ผมจัดมาเนี่ยอยู่ที่คู่ละประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท หนึ่ง คู่นะครับ จะ <laughs> เอามาใส่ Wave หนึ่งร้อยสิบ คันนี้นะว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า และหลังจากกดสั่งโช้คไปผมก็ได้กดสั่งอย่างอื่นมาด้วยนะครับ มันก็คือชิ้นงาน Kevlar ลอยน้ำนะครับ หรือว่า Kevlar แบบ หก ดี ห้า ดี อะไรแบบนี้แหละ ก็ถือว่าเป็นงานที่ใช้ได้อยู่นะครับ โดยชิ้นที่ผมสั่งมาจะเป็นตัวครอบสเตอร์กับตัวครอบโช้คด้านหลังนะครับ โดยทั้งสามชิ้นเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตกประมาณชิ้นละ ห้าสิบ บาทนั่นแหละถือว่าถูกมากๆเลยนะ เพราะว่าตัวชิ้นดำเนี่ยที่เป็นรูปแบบเดียวกันเนี่ยกลับมีราคาแพงกว่าเยอะเลย ผมก็เลยเลือกจะสั่งแบบ Kevlar มาแทนนะครับ ก็ไม่ได้ว่าจะเน้นสวยหรอก แต่แบบอยากให้มันดูดีให้มันไม่เก่านะครับ ก็เลยซื้อมาเปลี่ยนนั่นแหละ อ่า เดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ อันนี้ของเก่านะครับ อ่า เป็นตัวบังสเตอร์ แต่ว่าความหนาอะไรเงี้ยมันจะดูแข็งแรงกว่าไอตัว Kevlar นะครับ เพราะว่ามันเป็นของแท้ติดรถมาเนาะ ส่วนไอตัว Kevlar เนี่ยก็จะบางๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสหรอก คือให้มันใช้งานได้ก็โอเคแล้วนะครับ แต่ว่ามันเก่ามากจนแบบล้างไม่ออกทำความสะอาดไม่ได้แล้วอ่ะ เออ ก็เลยซื้อมาเปลี่ยนใหม่มาซะเลยเนาะ ไหนๆก็เปลี่ยนชุดสีแล้วนะครับ ก็มาเปลี่ยนทั้งหมดนี้ด้วยเลยละกันก็ถ้าเจออะไรถูกๆเดี๋ยวจะซื้อมาใส่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปใส่ดีกว่านะครับ ว่ามันจะสวยขึ้นไหมสำหรับ Kevlar แล้วโช้คเนี่ยที่ซื้อมาร้อยกว่าบาทเนี่ย มันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะ อันนี้ก็หลังจากเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวผมเองก็ได้นำรถออกไปขี่เทสดูว่ามันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ผลสรุปก็คือว่ามันสามารถใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอามาใช้งานจริงจังเนี่ยไม่แนะนำอย่างยิ่งเลย เพราะว่าตัวโช้คเนี่ยมันค่อนข้างจะนุ่มมากๆนะครับ คือมันไม่ใช่นุ่มหนึบอะแต่มันเป็นการนุ่มนิ่มนะครับ ในกรณีที่ขึ้นลูกระนาดลงหลุมอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ นิ่มจนกระแทกแบบปักๆเลยนะครับ เหมือนด้านในโชคเนี่ยจะไม่มีน้ำมันเลยด้วยซ้ำคือเป็นอารมณ์ที่เรียกได้ว่าไม่เหมาะกับคนที่ขี่ด้วยความเร็วสูงนะครับ คือใช้ความเร็วเกิน ห้าสิบหกสิบ ไปเนี่ยก็สัมผัสได้แล้วนะครับว่าตัวรถเนี่ยมันเหมือนจะบินยังไงอย่างนั้น เอาเป็นว่าไม่แนะนำนะครับสำหรับคนที่จะซื้อมาใช้งานแบบจริงจังอะนะ แต่ถ้าซื้อมาใช้แบบแก้ขัดเนี่ยก็โอเคอยู่พอใช้งานได้นะครับ แต่ก็อย่าขี่เร็วขี่แรงแล้วก็อย่าไปทำอะไรที่มันผาดโผนมากนะครับ เพราะว่าตัวโชคเนี่ยมันก็ผาดโผนอยู่แล้วอะเนาะ ก็จากที่เห็นเลยนะครับว่าตามภาพที่ผมบันทึกมาเนี่ยก็ให้อารมณ์ที่แบบนุ่มนิ่มสุดๆไปเลยแหละ คือแค่ขี่ช้าๆ ยี่สิบสามสิบ เนี่ย แต่กระแทกหลุมกระแทกอะไรเนี่ย เหมือนกับว่าตัวโชคเนี่ยมันยุบไปเยอะมากๆนะครับ คือถ้าจะเอามาใช้งานกับรถที่เราขี่ไปนู่นไปนี่ไปนั่นเนี่ย คงจะไม่เหมาะนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะว่าในรีวิวเนี่ยคะแนนค่อนข้างดีอยู่นะครับ เพราะว่าตัวโชคเนี่ยมันถูกมากๆ แล้วคนที่ซื้อไปส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาไปใส่รถมอเตอร์ไซค์ที่เขาใช้งานนะ ส่วนใหญ่คนที่ซื้อไปเนี่ยจะเอาไปใส่กับรถพ่วงข้างนะครับ หรือแบบเป็นร้านที่รับทำรถพ่วงข้างอะไรแบบนี้แหละ เขาก็จะเอาไปใส่นะครับ เอาเป็นว่าผมขอสรุปให้เลยแล้วกันนะครับ กับโชคคู่นี้นะครับ ราคาประมาณคู่ละร้อยกว่าบาทได้แหละ ตอนผมซื้อเนี่ยร้อยสามสิบนะครับ ตอนนี้น่าจะร้อยเจ็ดสิบบาทมั้ง เอาเป็นว่าอยู่ในเกณฑ์ราคานี้เนี่ย ถ้าคุณจะซื้อมาใช้งานจริงๆนะครับ ไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยในเวลาที่ใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยมันมันไม่ work จริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าจะซื้อเอาไปใช้แบบต่อพ่วงข้าง หรือว่าเอาไปใช้แบบที่ไม่ได้ใช้ความเร็วนะ เอออันนี้โอเคอยู่วิ่งสัก สามสิบสี่สิบ เนี่ยผมว่าเอาอยู่นะครับกับโช้คแบบนี้ แต่ถ้าเกินนี้เนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับ ซื้อที่มันดีกว่านี้เลยดีกว่า yss ตัวล่างๆเนี่ยก็ไม่กี่บาทนะ หกเจ็ดร้อย บาทก็มีให้เห็นแล้วนะครับหลังจบคลิปนี้เนี่ยผมก็คงจะถอดทิ้งอย่างแน่นอนนะครับ คงไม่ได้ใส่แบบใช้งานทั่วไปนะ อันนี้แค่ใส่ลองทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ เผื่อว่าใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเนี่ยจะได้พิจารณาได้นะครับ <laughs> ว่ามันเหมาะกับคุณหรือเปล่านะ ซึ่งบอกได้เลยว่าผมเป็นคนขี่รถช้า ผมยังรู้สึกว่าไม่เหมาะกับผมเลยนะ แต่จะบอกไม่คุ้มค่าก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันถูกมากๆ คู่ละร้อยกว่าบาทเนี่ยก็ตกต้นละ หกเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับก็เรียกว่าแพงไม่ได้แหละ เพราะว่าค่าสปริงค่าเหล็กนะ ไหนจะค่าประกอบอีกอะคือต่อให้เป็นโรงงานใหญ่ๆเนี่ยผมก็ยังมองว่ากำไรมันไม่เยอะนะครับ แต่เขาก็คงขายได้ด้วยความที่เขาเน้นขายเยอะๆอะเนาะ ดังนั้นจะบอกว่ามันแพงไม่ได้นะครับ เพราะว่าราคาของมันเนี่ยโคตรถูกเลย แต่ว่าสามารถบอกได้ว่ามันใช้งานจริงไม่ค่อยได้นะครับ คือเวลาใช้งานจริงเนี่ยอาจจะหวั่นๆใจนิดนึงเวลาขี่เร็วๆอะเนาะ ก็ลองไปชั่งใจดูแล้วกันสำหรับคนที่คิดจะซื้อโชคราคาหลักร้อยแบบนี้นะครับ คือเรียกว่าหลักร้อยได้ปะวะ หลักสิบดีกว่าเนาะ เพราะว่าคู่หนึ่งซื้อมาหนึ่งร้อยสามสิบบาทอะ มันถูกโคตรๆแล้วนะครับ ไม่เคยเห็นอะไรถูกขนาดนี้เลย ถึงก็ตกใจนะตอนซื้อไปเนี่ย คิดว่าจะส่งแบบสากหินมาให้ผมอะ เออ สุดท้ายก็ส่งโชคจริงๆมาเว้ย คือแบบ เออ เฟี้ยวว่ะ ราคานี้ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็แค่มา test โช้คราคาถูกๆ ให้หลายๆคนได้ดูกันเนาะ แล้วก็เปลี่ยน Kevlar ในตำนานที่เคยอยากจะได้ในวัยเด็กนะครับ เออบอกไว้ก่อนนะไอ้ Kevlar แบบที่ผมซื้อเนี่ยที่ชิ้นละห้าสิบบาทเนี่ย สมัยก่อนนะเว้ยผมจำได้เลยว่าชิ้นละหกร้อย เจ็ดร้อยอ่ะ คือไม่ใช่งานแท้นะเว้ยเป็นงานลอยน้ำเนี่ยแหละ ชิ้นละหกร้อย เจ็ดร้อยนะเว้ยมาก่อนนะเออคือราคาเดี๋ยวนี้เนี่ยมันถูกลงไปมากนะครับ เพราะว่าคนเขาก็ไม่ค่อยแต่งอะไรแบบนี้กันแล้วอะเนาะก็นั่นแหละ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประมาณนี้นะครับ หากคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วกันเนาะ ส่วนคลิปนี้ตัวผมเองคงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ